สวัสดีค่ะทุกคน อีเด็กนะคะ อีจากช่อง Eeds channel ค่ะ วันนี้พาทุกคนมาส่องกระบองเพชรค่ะ พอดีนั่งอยู่หลังบ้านนะคะ ทุกคนนี่ให้ดูธรรมชาติหลังบ้านอีทนะคะ นี่ค่ะ สวยไหม คือถามจริงๆอะสวยไหมไม่สวยหรอกทุกคนแต่มันเงียบแล้วก็สงบค่ะ ลมอะไรเย็นดีมากเลยนะคะ ลมจะเข้ามาตลอดทั้งวัน แล้ววันนี้อีจะพามาให้ดูอะไร นี่ทุกคน อีพามาส่องกระบองเพชรอีกแล้วจ้า อันนี้ก็คือจะเป็น Mammillaria นะคะ Prolifera นะคะ หรือที่เรียกกันว่า กระบองเพชรเม็ดพริกนะคะ หนามเหลืองจ้า นี่ หนามเขาสีเหลืองเห็นไหมคะ แล้วทุกคนเห็นไหม นี่ที่พามาส่องค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาออกดอกแล้วค่ะ นี่ เขาออกดอกแล้วเห็นไหมคะ ตอนนี้ดอกเขายังไม่บานเนาะ เขาจะบานประมาณเที่ยงๆค่ะ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เห็นอยู่ประมาณ สี่ ดอกนะคะ ต้นนี้อีเลี้ยงมานานมากแล้วทุกคน มันโตแค่นี้แหละ เลี้ยงมาเกิน สี่ ปีแล้วค่ะ มันก็โตแค่นี้แหละ มันก็แบบ ก็คือแยกกอเขาไม่ไหวอะทุกคน พอแยกกอแล้วเดี๋ยวเขาก็จะออกอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาจะฟอร์มกอมาอย่างนี้ แยกออกไปปักเดี่ยวเขาก็จะออกมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยปล่อยเขาไว้อย่างนี้ค่ะ วันนี้ทำไมถึงได้มาพามาดูกระบองเพชรนี้ ก็อย่างที่บอกนะคะ ตื่นเช้ามาก็เห็นว่า อ่า ฟอร์มกอเขาอะนะคะ มีดอกออกมาค่ะ กระบองเพชรตัวนี้นะทุกคน เขาเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมลาภนะคะ และก็ป้องกันพยันอันตราย ป้องกันเพศภัยใดๆที่จะมา อ่า ข้องเกี่ยวหรือข้องแวะกับคนที่เลี้ยงหรือบ้านที่เลี้ยงของเขานะคะ ในตัวต้นและตัวดอกนะคะทุกคน ก็จะช่วยเสริมเรื่องโชคลาภ ความมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ใครที่ทำธุรกิจอันใดใดๆนะคะ หรือหวังโชคใดๆนะทุกคน ก็จะประสบความสำเร็จในเวลาอันสั้นจ้า อันนี้คือในเรื่องด้านโชคลาภนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปหาอ่านได้นะคะ ตามโซเชียลต่างๆ หรือตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ อ่า คีย์เข้าไปว่าแมมเม็ดพริกนะคะ ก็จะเห็นเลย คราวนี้ มาถึงด้านป้องกันพยันตรายนะคะ ทุกคนก็รู้ว่าถ้าใครปลูกกระบองเพชรเนี่ยหนามของเขาอะนะคะ ก็จะ อ่า มีความเชื่อเกี่ยวว่าจะช่วยป้องกันภัย ยิ่งถ้าเมื่อไหร่นะคะ อ่า ดอกของเขานะคะ เมื่อบานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แห้งไปเหี่ยวไป แล้วก็จะกลายเป็นเม็ดสีแดงๆเล็กๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าเม็ดพริก ตอนนี้ของอีทไม่มีแล้วนะ เขาแตกสลายไปหมดแล้วค่ะทุกคน เขาแตกสลายไปหมดแล้วนะคะ ของชุดก่อนสำหรับชุดใหม่นี้ดอกก็เพิ่งจะออกมายังไม่บานด้วย เขาบอกเม็ดพริกตัวนี้นะคะ จะช่วยป้องกันอันตรายเพศภัยใดๆนะคะ ที่จะเข้ามาข้องแวะกับเจ้าของหรือบ้านที่เลี้ยงเขานะคะ โดยที่เจ้าของบ้านไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะทุกคน เขาจะช่วยในด้านด้านการป้องกันแบบนั้นนะคะ อื่นใดใดๆนะคะ อีกก็พาทุกคนมา ชมนะคะ ความสวยงาม อันนี้คือความสุขของคนเลี้ยงกระบองเพชรนะคะทุกคน ก็ของอีทมีหลายอย่างค่ะ นอกจาก อ่า แมมเม็ดพริกนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ เห็นไหมคะ พวกตระกูลกุหลาบหิน แล้วก็จะมีเก่งจีนค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็ มี โอ้อยู่ฝั่งโน้นอีกด้วยนะคะ อีเลี้ยงไว้ นอก อ่า นอกรั้วนะคะทุกคน เพื่อให้เขาได้รับแสงแดดเต็มที่ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะติด อ่า ฝั่งตะวันตกนะคะ รับแสงแดดเต็มที่เลย นะคะ และที่สำคัญคือช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะ ก็เลยต้องเอามาเขามาไว้ที่ชายคา แล้วก็แต่ว่าโดนแดดนะคะ แมมนี่เป็นพืชประเภทที่แบบว่าค่อนข้างจะชอบแดดนะ กระบองเพชรทุกตัวละค่ะทุกคน ค่อนข้างจะชอบแดดนะ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ ก็พาทุกคนมาให้ชมจ้าทุกคน ก็ลองไปคีย์หรือว่าไปเสิร์ชดูได้นะคะทุกคน แต่ถ้าใครอยู่สุราษฎร์ธานีนะ อยากได้พันธุ์มันนะ อีสามารถยินดีที่จะแกะให้ได้ค่ะทุกคนนี่ ถ้าแกะออกมาจะบอกว่าได้เป็นสิบสิบกระถางเลยนะคะ แต่ว่าฟอร์มเขาเล็กอะค่ะ ฟอร์มกอเขาเล็ก ฟอร์มกอเขาไม่ใหญ่จากนี้นะคะ อีเลี้ยงมาหลายปีมากแล้ว หลายปีแค่ไหนทุกคนดูดินที่มันทรุดลงไป <laughs> โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้นะคะ ก็พามาเจอกับกระบองเพชรเล็กๆง่ายๆ น่ารักน่ารักนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ อีฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้อีไปก่อนนะคะทุกคน ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ